มาจ้า วันนี้มากินก๋วยเตี๋ยวกันค่ะ วันนี้ทำน้ำซุปเองนะคะ น้ำซุปไก่ค่ะ วันนี้เรามาดูน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวกันค่ะ หอมหอม หอมมากเลยค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวกันค่ะ แซ่บๆค่ะ ตอนบ่ายนะคะ ร้อนๆค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทานก๋วยเตี๋ยวกันนะคะ อันนี้วันนี้เราทำเองนะคะ น้ำซุปเราทำเองนะคะ ขอรวบผมไว้แป๊บนึงกัน ทำเองกินเองก็จะชามใหญ่หน่อยนะคะ ก็รสชาติเผ็ดเสด็จนิดนึงค่ะ มาทานกันเลยค่ะ เส้นเล็กนะคะ นี่เป็นหัวไชเท้าค่ะ อืม ก๋วยเตี๋ยวไก่นะคะ ลูกชิ้นก็เป็นลูกชิ้นเนื้อนะคะ เป็นเส้นเล็กค่ะ เหนียวนุ่มมากเลย อืม อร่อยเลยค่ะ หิวพอดีเลย เหนียวนุ่มมากเลยค่ะเส้น ทานตอนกำลังหิวนะคะ มันก็จะซบรวบหน่อย อือหือเผ็ดแจ่มมากเลยค่ะ ทานน้ำสักหน่อยก่อน อือหือ ชอบหัวไชเท้าค่ะ ในหม้อน้ำซุปนี่หัวไชเท้าเยอะมากเลยนะคะ นี่ค่ะ อืม หวานมากเลยค่ะ อืม เส้นเหนียวนุ่มมาก อันนี้เป็นเนื้อไก่นะคะ อืม กินกระดูก อืม ไก่ก็เปื่อยมากเลยค่ะ อันนี้เป็นลูกชิ้นเนื้อนะคะ โกเด้งค่ะ เด้ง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  อืม อืม บ๊ายบายนะคะ ขอตัวกินก่อนค่ะ